เขาก็คิดว่าหนูเปลี่ยนอ่าลอกเลนส์ต้อกระจกธรรมดา หนูบอกไม่ใช่ คือหนูอะเปลี่ยนดวงตาดำเลย เอาของคนที่เขาเสียมาแล้วแล้วมาใส่เขาบอกฮึตกใจไงเขาบอกไม่เคยเจอเคสอย่างนี้จริงๆก็ไม่มีใครแบบเป็นแบบหนูอะ ถามว่าทีแรกอะกลัวไหมกลัว คือถามว่าเอาของคนที่เขาเสียชีวิตแล้ว มามาใส่มาอย่างเงี้ยเออหนูก็คือพอใส่ไปก็ไม่เป็นอะไรก็ปกติคือเปลี่ยนอีกโลกเลยพี่ คือจากหนูเนี่ยกลางคืนเนี่ยหนูเลิกกันเลยขับรถไปไหนอะไรเงี้ยมองย้อนไฟเนี่ยคือแบบถ้าเจอแสงจ้าๆอย่างเงี้ยก็คือต้องเอามือบังแสงดวงตาเรามันไม่เริ่มไม่สู้แสงแล้วอะพี่พอเปลี่ยนข้างแรกนะคือแบบโอ้โหแบบเหมือน เหมือนเห็นโลกใบใหม่อ่ะเขาก็ถามหนูว่าเคยเห็นอะไรไหมบอกไม่เคย <laughs> บอกไม่เคยเห็นไม่ปกติเลยนะคือเหมือนดวงตาแล้วปกติหมอบอกว่าดวงดีมากเลยนะคนมีเงินเป็นสิบล้านยังยังซื้อไม่ได้เลยนะก่อนหน้านั้นหนูก็ไม่เข้าใจกับการบริจาคการที่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็คิดเหมือนคนโบราณคือเนี่ยจนมาเข้ากับตัวเองเนี่ยถึงรู้ว่าการบริจาคดวงตาได้บุญแล้วก็ดีเลยล่ะคือช่วยชีวิตคนที่เขา กำลังต้องการอย่างเงี้ยเนาะหนูนึกถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะถ้าเกิดแบบไม่ได้ดวงตาเนาะไม่มีคนบริจาคอย่างงี้เนาะก็เราไม่รู้ว่าเราจะยังไงต่อเลยอะนึกถึงแบบคนตาบอดเลยนะ
เมื่อไม่ได้น้องคืนมา แม่ก็ขอบริจาค ส่วนไหนที่เอาไปใช้ได้ แม่ให้หมดเลย ชีวิตนี้แม่ก็ทำให้น้องเต็มที่แล้วก็ที่สุดของชีวิตคนเป็นแม่ที่ให้ลูก
กอดตัวเองเอาไว้ให้แน่นกว่าเดิม
เพราะหนึ่งการให้อาจเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคน Let Them See Love สองพันยี่สิบห้า ถ่ายทอดภาพยนตร์โฆษณา ขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้ที่เสียสละ ญาติหรือครอบครัวผู้ให้อนุญาตบริจาคอวัยวะที่อยู่เบื้องหลังการต่อชีวิตใหม่ให้ผู้ป่วย
ทุกช่วงไป
หลังจากที่ทำการปลูกถ่ายแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอะค่ะ
การบริจาคอวัยวะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเลยสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนเรามอบชีวิตใหม่ให้กับคนคนหนึ่งนะคะ มันคงไม่มีการทำบุญอะไรที่มากกว่านี้อีกแล้ว
ปัจจุบันยังมีผู้รอคอยอวัยวะมากกว่าผู้บริจาคอีกเป็นจำนวนมาก
ดิฉันอยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยนะคะได้ร่วมเห็นความสำคัญของการบริจาคดวงตา เพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยกระจกตาพิการเนี่ยได้กลับมาเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง
ร่วมเป็นผู้ให้บริจาคอวัยวะและดวงตา หรือสมทบทุนค่าใช้จ่ายในการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตากับสภากาชาดไทย
รู้ไหมคะว่าบริจาคดวงตาเดี๋ยวนี้ง่ายมาก สาม นาทีเสร็จเลย การบริจาคดวงตาก็คือการแสดงเจตจำนงตอนที่เรามีชีวิตอยู่นะคะ หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ทางศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ก็จะนำกระจกตาของเราไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยโรคกระจกตาพิการค่ะ ที่เขาได้กลับมามองเห็นได้ใหม่อีกครั้งค่ะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงต้อกระจกต้อลมต้อหินโรคเกี่ยวกับจอประสาทตา หรือว่าทำเลสิกมาก็สามารถแสดงความจำนงบริจาคดวงตาได้นะคะ หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสูงโรคหัวใจก็แสดงความจำนงบริจาคได้เช่นกันค่ะ ตั้งแต่อายุ สอง ขวบขึ้นไปนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถ้าสนใจจะบริจาคดวงตาสามารถบริจาคได้เลยที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย หรือว่าบริจาคผ่านช่องทางออนไลน์ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เมื่อท่านเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ จะเจอคำว่าลงทะเบียนแสดงความจำนงบริจาคดวงตาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อท่านอ่านข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็กดคลิกคำว่ายินยอมได้เลยค่ะ กรอกรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรอกประวัติตั้งรหัสผ่านแล้วกดถัดไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็กรอกข้อมูลประวัติของญาตินะคะ แล้วก็จะมี e-card ให้ท่านได้ดาวน์โหลดค่ะ แต่ถ้าใครต้องการบัตรแข็งนะคะ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอแนะนำนะคะ หากท่านแสดงความจำนงบริจาคดวงตาเรียบร้อยแล้ว ควรแจ้งญาติของท่านให้ทราบด้วยค่ะ เพื่อให้ทางศูนย์นะคะ ได้เก็บดวงตาภายในเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ได้ดวงตาที่มีคุณภาพและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
บริจาคดวงตาเราสามารถทำได้หรือเปล่าและทำยังไงบ้างไปชมกันครับ การบริจาคดวงตานะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยคนอื่นๆได้อย่างมากเลยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ในการบริจาคดวงตาในปัจจุบันของประเทศไทยนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะขาดแคลนมากๆครับ เนื่องจากผู้มีปัญหาในด้านกระจกตาเนี่ยเยอะมากๆครับคำถามที่เด่นชัดขึ้นมาเลยนะครับ ว่าแล้วผู้ที่ได้รับบริจาคเนี่ยจะต้องรอดวงตาเนี่ยนานขนาดไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเคสเร่งด่วนเนี่ยก็จะได้รับบริจาคดวงตานะครับ ก็คือภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นคิวปกตินะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สาม ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้รับบริจาคดวงตาครับ และการบริจาคดวงตามีข้อจำกัดอะไรบ้างฮะ ข้อแรกนะครับ การเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ซึ่งการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยไม่สามารถบริจาคดวงตาได้ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเกิดจากอาการติดเชื้อหรืออะไรหรือเปล่าที่ส่งผลต่อกระจกตาที่เราจะนำไปให้ผู้อื่นฮะ ข้อที่สองครับติดเชื้อในกระแสเลือดตอนเสียชีวิตนะครับ ข้อนี้ก็เป็นอันตรายต่อกระจกตาที่จะนำไปให้ผู้อื่นเหมือนกันฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ ติดไวรัสตับอักเสบหรือว่าเป็นโรค เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นั่นเองครับ ไม่สามารถบริจาคดวงตาได้ครับ และหลังจากที่เราบริจาคดวงตาแล้วนะครับ กระบวนการมันเป็นยังไงต่อกันฮะ หลังจากที่เราบริจาคและเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็คือทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะเก็บดวงตาของเราไปนะครับ แล้วก็นำไปแยกส่วนนะครับ และส่วนที่ใช้ได้ก็คือกระจกตานั่นเองครับ และกระจกตาที่ได้มานะครับ ก็จะนำไปตรวจสภาพและจำนวนเซลล์ครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการนำกระจกตาเรานะครับ เข้าไปในคิวของคนที่จองไว้นะครับ ซึ่งคนที่จองนะครับก็จะเป็นจักษุแพทย์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากได้กระจกตาเราจะเข้าไปจองได้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของจักษุแพทย์นะครับว่าเราสามารถเข้าคิวรอกระจกตาได้หรือเปล่าครับ ช่องทางบริจาคก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะบริจาคหรือสนใจเนี่ยก็ติดต่อไปได้ในช่องทางนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะแบ่งปันกระจกตาของตัวเองนะครับ ให้ผู้ที่ขาดโอกาสเนี่ยก็ติดต่อไปได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลายท่านคงเคยได้ยินเกี่ยวกับการแสดงความจำนงบริจาคดวงตา และต้องการทำบุญอันยิ่งใหญ่โดยการบริจาคดวงตาของท่าน เพื่อปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่พิการด้านกระจกตา วันนี้ดิฉันจะนำเสนอช่องทางการแสดงความจำนงบริจาคดวงตาให้กับทุกท่านทราบค่ะ
การแสดงความจำนงบริจาคดวงตาด้วยตนเอง ท่านสามารถเดินทางมาแสดงความจำนงได้ที่ ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย
นอกจากการเดินทางมาแสดงความจำนงบริจาคดวงตาด้วยตัวเองแล้ว ยังมีช่องทางแสดงความจำนงบริจาคดวงตาอื่นๆ ดังนี้ค่ะ ศูนย์ดวงตามีการออกหน่วยเคลื่อนที่ไปยังหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ศาลาทินทัศน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หรือหน่วยเคลื่อนที่ที่จัดขึ้นเฉพาะ หากท่านพบเห็นหน่วยเคลื่อนที่ที่รับแสดงความจำนงบริจาคดวงตา ท่านสามารถเข้าไปแสดงความจำนงได้เลยค่ะ
หากท่านที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด ท่านสามารถแสดงความจำนงที่เหล่ากาชาดจังหวัด หรือกิ่งกาชาดอำเภอได้ครับ
โรงพยาบาลเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลประจำจังหวัด ก็มีหน่วยรับแสดงความจำนงบริจาคดวงตาเช่นกัน ท่านสามารถขอรับแบบฟอร์มและแสดงความจำนงบริจาคดวงตาได้ที่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ
ปัจจุบันนี้ศูนย์ดวงตาร่วมกับกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย รับแสดงความจำนงบริจาคดวงตา เมื่อท่านไปแจ้งทำบัตรประชาชนใหม่ณสำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ ท่านสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า ประสงค์จะบริจาคดวงตา เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลของท่านบรรจุไว้ในสมาร์ทชิป และส่งมายังศูนย์ดวงตา เพื่อจัดส่งบัตรผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาให้ท่าน
หากท่านไม่สะดวกที่จะแสดงความจำนงบริจาคดวงตาตามช่องทางดังกล่าวข้างต้น ท่านสามารถโทรศัพท์มายังหมายเลข ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ สาม เก้า ถึง สี่สิบ ทางศูนย์ดวงตาจะทำการจัดส่งแบบฟอร์มไปยังที่อยู่ที่ท่านแจ้งไว้ ท่านสามารถกรอกแบบฟอร์มและส่งกลับมาทางไปรษณีย์ และศูนย์จะดำเนินการส่งบัตรประจำตัวผู้แสดงความจำนงกลับไปให้ค่ะ
ท่านยังสามารถแสดงความจำนงบริจาคดวงตาผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแบงค์ไทย ดอท คอม ได้อีกหนึ่งช่องทางครับ โดยกรอกข้อความในเว็บไซต์ เมื่อศูนย์ดวงตาได้รับข้อมูลแล้ว จะทำการจัดส่งบัตรผู้แสดงความจำนงไปให้ท่านตามที่อยู่ที่ได้รับแจ้งไว้ครับ
และนี่คือช่องทางต่างๆในการแสดงความจำนงบริจาคดวงตาค่ะ หากท่านมีความประสงค์จะแสดงความจำนงบริจาคดวงตา สามารถเลือกช่องทางที่ท่านสะดวกได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญหลังจากที่ท่านได้รับบัตรแสดงความจำนงบริจาคดวงตาแล้ว อย่าลืมเซ็นชื่อด้านหลังบัตรและกรอกชื่อญาติของท่านพร้อมเบอร์โทรศัพท์ ในกรณีที่ท่านเสียชีวิตและสามารถใช้ดวงตาได้ ขอให้ญาติโทรศัพท์ติดต่อศูนย์ดวงตาภายใน หก ชั่วโมงนับจากเสียชีวิต เพื่อที่ศูนย์ดวงตาจะได้นำดวงตาของท่านไปปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยที่รอตามความประสงค์ของท่านต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ